ครับสวัสดีครับ ผมร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ช่วง สายๆของวันอาทิตย์นะครับพี่เต๋อันนี้อะไรเนี่ย
ซาก
ซากหรืออะไรถอดนะครับ อันนี้ของเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ชุดนี้จะมีคันหน้าอิโนโมโต้ ชุดท้ายอิโนโมโต้25 แรงชุดท้าย 2201 ชุดท้ายโฟวินอิโนโมโต้นะครับเผื่อท่านใดสนใจอะไรถอดเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับติดต่อผมได้ที่ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 นะครับ ครับที่เบอร์โทร 0999277 348 นะครับอันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ก็ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วเนาะวางกันเด้อ ก็มีทุกรุ่นนะครับตอนนี้ครับพยายามไม่มีทุกรุ่น ฝาเกียร์ฝาไฮดรอลิกคานหน้าโฟวินนะครับ ก็รวมๆกันอยู่นะครับไม่รู้รุ่นไหนมั่งครับวันนี้ ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับเผื่อท่านใดมีรถไถอยู่แล้วต้องการอะไร ถอดนะครับอันนี้ถอดญี่ปุ่นนะครับ ถอดญี่ปุ่น กับ ถอดเก่าไทยเนี่ยคนละราคานะครับ คนละราคานะครับ ก็ถ้าผ่านมาหรือตั้งใจมาก็มาแวะมาชมนะครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นเก่าไทยเก่าบ้านเก่าคูต้าบ้านเราและอะไหล่ถอดทุกชนิดนะครับขอบคุณครับ